ความเป็นสิริมงคลนะครับขอให้ไอ้ตู่สักรอบหนึ่งขอให้รวยขอให้มีชื่อเสียงขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีแฟนเพจเยอะๆเป็นร้อยเป็นล้านนะครับตลอดไปนะครับ
หมึกย่างสามรส ร้านปลาหมึกสดย่างสามรส
น้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำจิ้มรสเด็ด
เยี่ยม
เยี่ยม
มาด้วยเนี่ย
เจ๊ยาจ้า
กระเพาะปลาเหรอ
กระเพาะปลาก๋วยจั๊บ
กระเพาะปลาก๋วยจั๊บเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมปลาหมึกย่างมหาชัยเดี๋ยวว่าจะอร่อยแค่ไหนนะดูนะธรรมดานะขายธรรมดาโลกไม่จำครับผมนี่ขายให้โลกจำ <laughs> ขายปลาหมึกย่างให้โลกจำนะครับผมดำน้ำมานะโอ้ยประยุทธ์อายแบบนี้
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ ผมอีกแล้วนะครับ ไอ้ตู่นะครับอยู่ในช่องแล้วแต่ตู่นะฮะวันนี้นะครับเราก็พาทุกท่านนะครับมาที่วัดเทียนดัดนะครับผมมางานวันลอยกระทงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบปีหกสามนะครับผมนะวันนี้เราจะไปดูของกินในวัดเทียนดัดกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างให้เราแบบกินแบบเอ้ยพิสดารพิสดารหรือว่าอะไรที่น่าอะไรที่มันคนเยอะๆเราจะเข้าไปดูนะแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเข้าไปดู วี ที อาร์ ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดู วี ที อาร์ แป๊บหนึ่งแต่ก่อนอื่นนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเอาละครับ ไปดู วี ที อาร์ กันเลย โอ้ วิน่ากินนะทุกคน โอ้ ว้าวทุกคนเห็น วี ที อาร์ เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะครับผมนะฮะเราไปดูคลิปเต็มๆกันเลยดีกว่านะครับ
ให้กับตัวเรานะครับ
เอ้าไม่ได้มาดูหนังไปถ่ายของกินเฮ้ย
เรียนอยู่ปอะไร เรียนปห้า
ทำบุญครับ
นะครับอนุโมทนาบุญเอาเชิญเลยครับเออปห้าเอามาแล้วห้าร้อยเอาถามชื่อด้วยถามชื่อด้วยถามชื่อด้วยโอ้โห
ชื่ออะไรคะ
ราศีจับมากเลย
ชื่อไอ้ตู่ครับ
ชื่อไอ้ตู่
ฮะ
เป็นเพื่อใจไข่
อ๋อเหรอไอ้ตู่โอ้โห
เป็นเพื่อใจไข่
ขออนุโมทนาบุญไอ้ตู่ด้วยนะครับ
ไอ้ตู่จากช่องแล้วแต่ตู่มาทำรายการที่นี่ด้วยฮะ
รุ่น
อ๋อ
อ๋อ นี่ ไลฟ์สดด้วยไลฟ์สดด้วยเอ้าเดี๋ยวเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับขอให้ไอ้ตู่สักรอบหนึ่งขอให้รวยขอให้มีชื่อเสียงขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีแฟนเพจเยอะๆเป็นร้อยเป็นล้านนะครับตลอดไปนะครับ
ไลฟ์สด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 เร็วเร็ว เอาห่อด้วยห่อด้วยห่อ
เอามาโอ้โหคนไหนที่
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงที่กลางงานวัดแล้วนะฮะเราจะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูอาหารนะครับว่าวันนี้นะครับเราจะได้อะไรมากินบ้างนะทุกคนโอ้ยคนนี้เป็น คนที่เยอะมากๆเลยครับทุกคนคนนี้เป็นแสนๆเลยนะวันนี้นะ ก่อนอื่นไปดูดิเขาต่อคิวอะไรกันเยอะปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างปลาหมึกย่างรสเด็ดมาถึงแล้วต้องกินปลาหมึกย่าง
สองเอายี่สิบสามข้างหลังเออพี่สาวสวย สาธุมีพลายกระซิบบอกว่าขอยี่สิบห้ายี่สิบห้าว่าอย่างนั้น
ปลาหมึกย่างไม้ละสิบบาทร้านแรกที่เรามาลุยนะครับก็คือร้านปลาหมึกสดย่าง
นะครับ อ้าว เชิญนะครับเชิญนะ พี่น้องว่าจะเป็นสิบบาทเก้าบาทห้าบาท
นะน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราลองมาชิมแค่ห้าไม้นะครับทุกคนเพราะว่าวันนี้มันเยอะใช่ไหมฮะแต่เราจะลองมากินห้าแต่เราจะกินหลายๆร้านเลยนะว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหนนะทุกคน
อ่าร้อยหนึ่งอ้าวนี่นี่มาแล้วมาแล้วนับด้วยนับด้วยนับด้วยร้อยที่เท่าไหร่แล้ว อ่า อ่า อ่าสี่สามสิบบาทสองบาทใส่ถุงมาให้ขออนุโมทนาบุญพี่แอดที่อยู่ด้วยนะครับ
โทษนะครับ
สามสิบแล้วโอ้ย
หมึกย่างไม้ละสิบบาท
นะครับโอ้ชื่นใจชื่นใจปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายมาร่วมต่อยอดบุญผ้าป่าลอยฟ้านวสวรรค์วัดเทียนดัดในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขสดชื่นสมหวังโชคดีมั่งมีสีสุขตลอดปี
เจ๊ปลาหมึกห้าไม้อันนี้อะไรครับอันนี้อะไร แน่เลยทุกคน เจ๊เอาที่ห้าไม้ ลองเซิร์ฟๆก่อนเพราะมีเยอะไง
และตลอดไปนะครับสามสิบเอ็ดโอ้
ห้าไม้
ขอให้รวย ยี่สิบเก้าเลยนะ ครับไม่รู้ว่าเขาล้วงเงินทอนหรือว่าเขาล้วงเงินแล้วนะใครจะไปร่วมขบวนโหกับรอบนี้นะครับ
เท่าไหร่แม่ ฮะ ขอบคุณครับแม่ครับ
สามสิบมาแล้ว
มาทำไม
เจอสาธุอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับทีมข่าวอาสาเพื่อสังคมและก็ขออนุโมทนาบุญที่มานี่นะครับสามสิบหกแล
อืม เด็ดจริงๆเด็ดจริง ลืมบอกว่ารายการของเราเนี่ย
้
อร่อยก็อร่อยนะครับไม่อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อยนะครับ
ว อ่าสามสิบหกแล้วสามสิบเจ็ด
ไม่ว่ากันนะฮะ
สาธุ
คือลิ้นใครลิ้นมันอะนะ
แล้วก็สามสิบแปด อ่าสามสิบแปดนะครับอ่าฝั่งซ้ายมือแจ้งด้วยนะฝั่งซ้ายมือแจ้งมาด้วยสามสิบแปดแล้วเหลืออีกสองท่านสุดท้ายจะโหแล้วนะขอให้รวยขอให้รวยนะครับอ้าวเชิญ
กินป่ะ ชิมดูดิเป็นไง
อร่อย
เป็นไง
ใช้ได้
พูดตามความจริงเลย
จริง
ถูกปากถือว่ารสเด็ดใช้ได้นะ
น้ำจิ้มแซ่บ
ร้านนี้
เอาแบบนั้นหน่อย
ปลาหมึกสด
ปลาหมึกย่าง
หมึกย่างสามรส
สองครับสอ
ร้านปลาหมึกสดย่างสามรส
น้ำจิ้มรสเด็ด
ให้โคคุณถนอมนะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
เยี่ยม
ครับและท่านส
เยี่ยม
มือด้วยเนี่ย
อบอกว่าสายคุณถนอมอีกห้าสามสามสิบสามครับรอบนี้ขอให้ท่านที่ต่อยอดบุญสามสิบสี่สามสิบสี่แล้วสามสิบห้า
โอ้เด็ดจริงๆว่ะ
มาเลยอ้าวท่าน ท่านแรกในรอบนี้นะครับอ่า อ่า รว
ร้านปลาหมึกย่าง
ย
ร้านปลาหมึกสดย่าง
โอ้โห
สามรสน้ำจิ้มรสเด็ด
รอบนี้มันชื่นใจหกพันกว่าบาทนะครับ
งานวัดเทียนดัด เยี่ยม
แต่ละโหนั้นไม่ต่ำกว่า
ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปบุกร้าน
เอ
<laughs> ร้านอื่นต่อด้วย
อ อ๋อ โอ้โห พี่ไพวันไม่ไปรำวงย้อนยุคบ้าง
อร่อยจริงนะเนี่ย
ไปหน่อยไปหน่อยอ่าเอออ่าได้นะให้ไปด้วยไปด้วยเอาดึงไปด้วยไปด้วยไปรำวงย้อนยุคด้วยเออเสร็จแล้ว
ไป
ไม่เป็นไร อ่าเอาเชิญเลยลูกๆอ่าตอนนี้ เชิญได้เลยนะครับท่านใดอยากจะร่วมต่อยอดบุญด้วยนะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะนะครับรับน้ำพระพุทธมนต์ นะครับอ่าเรียนเชิญได้เลยนะเรียนเชิญได้เลยนะครับท่านใดอยากจะร่วมต่อยอดบุญด้วยนะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับตอนนี้กี่ทุ่มแล้วไม่มีบัตร
เจ๊ยา
ออกไม่ได้นะครับออกไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญอ้าวไปได้เลยครับพรุ่งนี้
มาเหรอ โอ้มาปลาก๋วยจั๊บ ขายทุกปีที่นี่ไหมเนี่ยวัดเทียนดัดเนี่ย มาทุกปีเลยใช่ไหม
โอ้โหเลยใช่ไหม
โอ้โหเลยครับน่ากินมากเลยครับ
อ่าท่านใดที่ยังไม่ได้ต่อยอดบุญ ผ้าป่า
ลงไปหลายช่องแล้ว
ไม่ใช่เอาบัตร ไปเอาบัตรไปแลกเพราะว่าเขาแลกบัตรด้วยใช่ไหมที่โรงเรียนเขามีบัตรรับแลกรถ
เอาละครับร้านต่อไปก็เป็นก๋วยจั๊บร้านเจสียานะครับผม
ประทานพร นะครับให้กับ
คือได้โคตรเยอะ
ภายในพุทธเจดีย์ศรีประสมบรมธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเดินไปด้านหลังนะครับกระทงกุศลนะครับกระทงการกุศล
ผมลองกินแบบยังไม่ต้องปรุงนะเนี่ย
นะครับกระทงการกุศล
เครื่องที่เขาให้ก็มี
นะครับของวัดเทียนดัด
มีไข่ มีหมูกรอบเห็นไหม
นะครับแล้วก็เมื่อลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
มีเต้าหู้ด้วย มีเลือดให้ด้วย
เมื่อลอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ให้โคตรเยอะ
นะครับ
ด้วยเท่าไหร่ไม่รู้ลืมถาม
ก็ไปสักการะบูชาองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ไปทายโชคนะครับไปเสี่ยงโชคดูเสนียดจัญไรต่างๆก็ขอให้มันลายหายไป
คุ้มเลยดีกว่า คน พื้นที่แม่อำนวยนะครับวันนี้คนเยอะนะครับผม
นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
งานวัดก็แบบนี้นะครับ อืม เฮ้ยอร่อยว่ะ เมื่อกี้ชิมจากเนื้อไปแล้วนะน้ำซุปอร่อยปรุงเข้าไปยิ่งอร่อยกว่าอีก
เพราะฉะนั้น ในช่วงนี้นะครับเราจะ มีพิธี
มันหอมกลิ่นกระเทียมเจียวด้วย
ถวายผ้าป่าลอยฟ้านาวสวรรค์ในช่วงเวลาประมาณสัก ที่สิบสามนาฬิกานะครับ
อืม
อ่าสี่ทุ่มครึ่งนะเอาสี่ทุ่มครึ่งเพราะว่าจะได้เปิดโอกาสให้
ใครผ่านมาอย่าลืมนะทุกคน
คณะกรรมการได้
ร้านเจ๊ศรียานะครับ
ไป ลอยกระทงบ้างนะครับเพราะว่านี่ก็แบบต่อ
ก๋วยจั๊บ
สายสุดๆแล้วนะครับท่านใดอยากจะต่อยอดบุญนะครับผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะตอนนี้ทีมงานนะครับ
ได้เยอะ ผ่าน เอาแหละทุกคนตอนนี้ก็ ก็ได้ก๋วยจั๊บใช่ไหมอันนี้อันนี้อะไรวะอันนี้กระเพาะปลานะครับกระเพาะปลามาแล้วครับผม โอ้โหได้โคตรเยอะ อ๋อ โคตรร้อนอ่ะ <laughs> คุยร้อนทุกคนร้อนแต่อร่อย
ครับขอเรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับขณะนี้พระป่าลอยฟ้านะครับกำลังรับอยู่ครับ
ได้ไข่นกกระทาด้วย
ท่านที่เดินทางมาแล้วนะครับครับขอเรียนเชิญเลยนะครับมาจากประตูใหญ่ กองอำนวยการข้างๆกองทองพุทธในพระพุทธเจดีย์ศรีพระนั้นถ้าเราได้ปิดทองแล้ว
นี่ทุกคนอันนี้ก็ถือว่าถึงเครื่องนะครับ
อายุเราจะได้ยืนยาวนานนะครับเพราะงั้น
เข้มข้น อืม
อายุท่านยืนยาวถึงร้อยหกสิบปีเลยนะครับ
ผ่านนะอันนี้
ครับขอเรียนเชิญได้เลยนะครับเลยจากพระป่าลอยฟ้าไปนิดเดียวนะครับจะปิดทองพระป่าปุระครับขอเรียนเชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ถือว่าใช้ได้ อืม แต่แม่งโคตรร้อนเลยทุกคนขอตัวไปกินก่อนนะ
และชาวเมียนมาชาวเมียนมาของเราก็ดีนะครับครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ ธนพรโพนวล นางธนพรโพนวล เอาบัตรแลกรถไปให้ที่ จอดรถในโรงเรียนด่วนลูกรออยู่ว่าอย่างนั้นนะครับ คุณธนพรโพนวล
เอาละทุกคนเราก็เห็นภาพพอสมควรแล้วฮะตอนนี้เราเข้าไปลอยกระทงกันดีกว่าแต่เอาเดียวเหรอ
ก็หนึ่งวัน
ทำไมถึงเลือกลอยกระทงที่เป็นขนมปังใช่ไหม
นะครับที่ให้ความสำคัญ
ปาล์มจะได้กินได้ไงใช่ไหม
ตรงจุดนี้นะครับก็ขึ้นตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับเป็นวันเดือนเพ็ญเต็มดวงนะครับ ก็เรียกว่าตามที่สถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดที่ที่ไหนก็ตาม อ้าวไม่
เฮ้ยทุกคนวันนี้เหมือนเห็นอะไรแวบๆทุกคน กล้องกล้องมองมาทางนู้นนี่ เหมือนเจอปลาหมึกย่างมหาชัยมานี่
เชิญครับเชิญ
เฮ้ยทุกคนเรามาลอยกระทงเห็นเหมือนเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงนู้น
เออ เอาเลยลูกนะเต็มเหนียวอ่า
เฮ้ยเย็ดโด ปลาหมึกย่างมานี่เลย
เอาคนที่มาเป็นคู่ๆระวังด้วยด้านซ้ายด้านขวาจับให้แน่นเดี๋ยวหลุดไม้หลุดมือกันไปแล้วหากันไม่เจอ
ปลาหมึกย่างมานี่เลย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลอยกระทงก่อน เดี๋ยวเราเห็นเห็นป้ายแวบๆไม่นู่นเห็นป้ายแวบๆไม่นู่น ทุกคน เราจะไปบุกปลาหมึกย่างมานี่โอ้โหเย็ดโด โอ้โหกะจะว่ายน้ำไปซื้อเลยป่ะวะเนี่ย ผมมาทางน้ำทุกคนโอ้โหอลังการมากเลยงานนี้ ไหนเอาเอาไฟแช็ก
แต่ไฟ
ขอบคุณครับพี่ นะครับทุกคนสุดท้ายเราก็มีไฟแล้วนะครับผมนี่เรามาลอยกระทงกันดีกว่า ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ
ก็ใช่ อ่าเพิ่งเลิกงานเลยครับ จ้า
ขอให้ทุกอย่างมีแต่ความสุขความเจริญนะพ่อนะ ถึงไม่ดีก็ลอยไปกับน้ำเลยนะ ไปเลยลอยไปแล้ว เฮ้ยทุกเปิดกล้องยังเฮ้ยทุกคนเห็นเหมือนผมไหม Amazing มากเลยปลาหมึกย่างมันลงมาถึงท่าเทียนดัดเลยปลาหมึกย่างเข้าไปเข้าไปดูดิเข้าไปดูดิ เอาล่ะทุกคนไออยู่ข้างหน้าเราเนี่ยก็คือปลาหมึกย่างมหาชัยนะครับผมเอาละครับผมขายธรรมดาโลกไม่จำนะครับผมนี่ลงมาอยู่ท้ายท่าน้ำเลยทุกคนเราไปถามราคากันดีกว่านะว่าเขาขายกันยังไงนะครับทุกคนโอ้โห มายังไงครับเนี่ย โอ้ลูกพี่ลอยน้ำอะไรล่ะครับเนี่ย
ลอยมาเลยครับ
โอ้ยคุณคนมีหมึกกระดองนะครับนี่หมึกกระดองหมึกกระดองขายไม้เท่าไหร่ครับพี่
ไม้ละร้อยพี่
ไม้ละร้อยเลยนะ
ครับผม
เอาไม้ละร้อยเอาเท่าไหร่ไข่ไข่ไม้เท่าไหร่ไข่
ไข่ร้อยเท่ากันพี่
ไข่ร้อยเท่ากันนะครับผม
มันใหญ่มากครับผม
มันใหญ่มากนะครับผมนี่เอาไข่มาสองไม้
จัด
เฮ้ยสามไม้ไปเลย กินหมดปะวะอ่ะสามไม้ เอาหมึกกระดองมาสามไม้โอ้ย
กระดองสามไม้
ฟังไม่ผิดนะทุกคนไม้ละร้อยนะครับทุกคนโอ้โห ดูหมึกสาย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 ลูกพี่หมึกสายมาเท่าไหร่ครับผม
ไม้ละร้อยเลยครับผม
ไม้ละร้อย
สวยๆเลยครับ
จัดไปงามๆเลยสามไม้ครับ
โอเคครับผม
พอปะวะพอวะเอาไป กินหมดปะวะ วันนี้เขาบุกมายันท่าน้ำวัดเทียนดัดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมปลาหมึกย่างมหาชัยเดี๋ยวว่าจะอร่อยแค่ไหนนะดูนะ เอาล่ะทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ถามนิดนึงนะใคร ตอนแรกก็ตอนแรกก็อยู่ว่าใครจะว่ายน้ำมาซื้อมันนะ <laughs> โอ้แต่งานที่อลังการงานสร้างนะครับผม บอกเลยว่า ธรรมดานะขายธรรมดาโลกไม่จำครับผมนี่ขายโลกจำ <laughs> ขายปลาหมึกย่างให้โลกจำนะครับผมดำน้ำมานะโอ้ยประยุทธ์อายแบบนี้ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ นี่ อ่ามากินปลาหมึกย่างตั้มมหาชัยซึ่ง เขาไม่ได้มาธรรมดานะครับตัวนี้เขามาอย่างนี้ เขามากับน้ำโอ้ คือมันอดใจไม่ได้มันต้องกินนะครับทุกคนนี่เรามากินสดๆเลยบอกเลยนะอร่อยบอกไม่อร่อยโอ้ยอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยไม่ว่ากันนะฮะที่เราได้มานะครับทุกคนมีหมึกสายนี่ โอ้ยร้อนๆเลยทุกคนเด้งๆเลยนะแบบเมื่อกี้เลยแบบภาพเมื่อกี้เลย ปลาหมึกกระดองครับผมนี่ นะครับผมจะอร่อยเด็ดขนาดไหนแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญไข่กระดองนะครับทุกคนซึ่งใหญ่มากไข่ใหญ่มากจริงๆเอาละครับ แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผม จะใส่ถุงทำไมไม่ราดมาเลยโอ้ยไอ้บัก ใครเจ้าของร้านวะ ถ้าเป็นเจ้าของร้านจะกระทืบแม่ง เจอหน้าจะบ้าบ้าพวกมากเลย สายดูนะ อืม โอ้ อร่อยจริงนะทุกคนนะไม่พูดเลยนะเนี่ย อืมอร่อยอร่อย ไม่ขี้โม้ เข้าผมเยี่ยมได้ไม่เชื่อลองกินดู น้ำจิ้มอร่อยครับน้ำจิ้มรสเด่นจริงครับ อืม มือขาย อร่อย เนี่ยอะไรเนี่ย ต้องลองต้องลองต้องลอง มือซ้ายได้ อืม อืมอืม อันนี้คนรอคิวไหมคนรอคิว ต่อไปไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึกนี่ไม้ละร้อยนะครับทุกคน อ้าวขอบคุณครับผมอืม เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ ไข่ปลาหมึกไม้ละร้อยนะครับทุกคนนี่ เฮ้ยน้ำจิ้มมันอร่อยว่ะจริง อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรส้นตีนเลยนะทุกคนจริง คือผมเนี่ยเป็นคนอย่างนี้ อร่อยก็บอกอร่อยนะ ไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยครับทุกคนจริง เฮ้ยน้ำจิ้มมันได้นะ
สวยไหมสวยไหม
กินใส่ต้องแถมจิ้มมันเยอะ บอกเลยว่าน้ำจิ้มอร่อยมาก เฮ้ยใครไม่เคยลองต้องลองจริงทุกคน ไม่ได้อวยนะ คือไม่ได้ไม่ได้สนิทกับมันด้วยไอ้เจ้าของร้านน่ะ อืม วันนี้หาหัวไม่เจอเนี่ยมันรู้เรื่องป่ะมันรู้ลูกน้องลากทางมาทางเรือเนี่ยไอเดียใครไม่รู้เลยนะรู้ มาได้ไงมาทางน้ำ เดี๋ยวว่างๆนะทุกคนช่วยแชร์ด้วย เดี๋ยวว่างๆจะเข้าไปสอบถามเอ๊ะมาทางนี้มาได้ไงคิดได้ไงทำไมถึงคิดนี่ อืมนะคือหนึ่งมันอากาศมันเย็นทุกคนใครผ่านไปผ่านมาลอยกระทงเสร็จแล้วสามารถซื้อต่อได้อืม ไข่ถือว่าอร่อยไข่เนื้อมันจะหนานิดนึงเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยเหมือนน้ำจิ้มมันจะน้อยๆเราต้องใส่ เราต้องใส่น้ำจิ้มมาเยอะครับทุกคน จิ้มน้ำจิ้มมาเยอะเลยนะน้ำจิ้มมาเยอะเลย ต่อไปหมึกกระดองทุกคน ผ่าน แต่กินคนเดียวไม่หมดหรอกซื้อมาเยอะจัด อันนี้หมึกกระดองครับทุกคนเนี่ย เนี่ยนะนะ หยิบนะ ถือว่าราคาพอดี ไม่แพงครับผมทุกคนสำหรับ ความอร่อยไม่ได้อวยครับจริงๆพูดหลายรอบเลยเพราะไม่ได้อวยจริงเขาไม่จ้างผมมานะ ผมมาเองเนี่ยผมเสียตังค์เอง อ่ะ อร่อยเด็ด สุดยอด ผ่าน สำหรับ อี พี นี้ ต้องจบเพียงกับเท่านี้แล้วก็บรรยากาศลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะครับทุกคนถือว่าความเป็นความโชคดีมากที่มาเจอ ไอ้ปลาหมึกย่างอร่อยถือว่าเป็นความบังเอิญนะ เพราะผมตั้งใจมาลอยกระทงที่แล้วมาหากินของที่วัดเทียนดัดนี่ แล้วก็ยังไม่ได้เจอปลาหมึกย่างอีก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เฮ้ยกินลองหน่อยไหม เดี๋ยวแบ่งให้ทีมงานกินด้วย ยอดยอด
หาเหี้ยอะไร
โทรตามมันโน้นมาจากศรีสะเกษนะเนี่ย